พาชมโซนไผ่ลวกหวานครับโซนนี้ปลูกไว้ห้าปีครับบรรยากาศร่มรื่นครับ
คืออ่ากระรอกกระแตนะครับที่มากัดเนื้อเสียแล้วก็ไก่ใช่ใช่ใช่นี่เห็นไหมตาย
แค่ อย่างอื่นล่ะ
อะไรนะครับ
อย่างอื่นมี
ก็มาเพี้ยกระสอบถ้าเขารู้ว่าอร่อยครับคุณลุงเพี้ยกระสอบ
เรียกกระสอบ
คนนี่แหละมาลัก <laughs> นี่ครับมันเจาะอยู่ไหมนี่อ่านี่ไหมเนี่ยเออ
เออเอาท่อ พีวีซีมาไหนโอ้มาสิขายท่อ
นี่ดู
พี วี ซี มันจะได้จงไว้ตัวไหน
นี่เอามาตัดครับคุณลุง
ท่อพี วี ซี เก่าเยอะเออ
ส่วนเราต้อนรับพี่นะครับที่พี่ครับ
ธวัชชัยครับ
พี่ธวัชชัยแล้วก็คุณลุงนะครับเนี่ย
คุณลุงสมพร
คุณสมพรแล้วก็คุณตา
ไพโรจน์
ไพโรจน์แล้วก็
สมคิด
มาจากนากลางเนาะ
ครับ
อยากเข้ามาชมนะครับเข้ามาชิมไผ่ลวกหวานนะครับพี่ปลูกนะครับพี่อินทผลัมใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้ก็อยากจะมีพืชตัวที่สองที่สามเนาะเข้ามาเยี่ยมชมแลกเปลี่ยนดูอ่ะพี่ลองชิมลองตัดไผ่ลวกหวานครับพี่
ครับ
ตัดดูครับพี่
มันน้ำนี่
โอเคครับพี่
โอ้ยาสันน่ะนะ
แกะดูครับพี่
ชิมลองดู
ครับพี่
เป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิชิมมึง
โอ้ย สั่นยันหมูกินก่อนคือว่าให้สุดยอดเพิ่นได้แพงไปแต่เอาผู้เดียว
<laughs>
ยอดแล้วสวยๆจะกินคนเดียว
อ่าโอเคชิมดูครับมันหวานจริงไหม เป็นไงคุณลุงหวานไหมครับ
โอเค อื
เป็นไงคุณลุง
ม อืมอืมอืม
หวานไหมครับพี่
อืมมันหวานกว่าบงหวาน
กรอบไหมคุณลุงครับกรอบไหม
มันจะกรอบกว่าบงหวาน
หวานไหมครับพี่คนสวย
อร่อย อร่อย
<laughs> คุณลุงหวานไหม
อืม
อ่าหวานนะครับ
ใช่เลย
เดี๋ยวจะพาไปชมแปลงไผ่บงหวานนะครับแล้วก็โซนผักหวานป่านะก็ไปชิมหน่อสุก
ใช่เลยใช่เลย นึกว่าเขาโกหก
แล้วครับ
นึกว่าเขาโกหก
โกหกว่าจะพามากินไผ่ลวกหวานบ่
เกิดมาไม่เคยเจอ ลวกหวาน
<laughs> โอเคคุณลุงจะพาไปชมต่อครับเดี๋ยวไปชิม
เห็น เห็นไปสั่งกันของผู้อื่นเนี่ยแบบโอ้เรียมของผู้อื่นมัน มันต้นน้อยๆหนึ่งเนาะ
อืม
เนี่ยบอกให้ฟังอ่ะ
ครับ อ๋อครับครับ
ไม่เชื่อไง
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อครับต้องมาพิสูจน์ดีแล้วคุณลุงครับ
ไม่เชื่อถึงมาเนี่ย พูดให้ฟังเมื่อวานนี่ดิ
แล้วครับอ๋อ
วันนี้มา
อ๋อวันนี้มาเนี่ย
ใจมันร้อน
โอเคโอเคไปครับเดี๋ยวพาไปชมโซนอ่าไผ่บงหวานนะครับแล้วก็โซนอ่าไม้ป่าของไร่เราแล้วก็ไป ชมโซนบ้านนาไปชิมหน่อสุกครับพี่นายครับไปครับ
โอเคครับ
อ่าบงหวานมีพันเดียวครับพี่แต่มีอ่าแยกเป็นเบอร์ครับคุณลุงครับ
พาชมโซนผักหวานป่าครับแซมกับไม้ป่าที่เราปลูกไปครับ
กล้วยเทพรสใช่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นไม้ป่านะครับเก้าชนิดนะครับที่เราปลูกนะครับ
สามอย่างสี่อย่างได้นั่น
พาคุณลุงและพี่ธวัชชัยชมนะครับปลูกไปแล้วประมาณสามเดือนกว่านะครับ
แมน
บรรยากาศ โซนไม้ป่าแซมผักหวานป่าของไร่เราครับนี่มะละกอสวยๆของไร่เราครับ
ลุง นี่มะละกอผม
ไปกันต่อครับที่โซนบ้านนาครับเลี้ยงผึ้งครับผึ้งโพรงไร่สุขสวัสดิ์ครับ นี่ครับบรรยากาศ โซนบ้านนาของไร่เรานะครับ นี่ครับก็ พาเข้าไปโซนอ่าไผ่ลวกหวานไผ่ซังหม่นไผ่กิมซุ่งครับที่เราปลูกอยู่ที่โซนบ้านนานะครับ นี่จะเป็นไผ่อ่ามาจูครับ
ก็พาพี่ธวัฒน์และคุณลุงคุณป้านะครับ มาที่สวนบานาต่อไม้ไผ่ลวกหวานแบบสดเนาะหวานเนาะอันนี้ครับพี่ลองชิมดูคุณลุงชิมครับนี้แบบต้มสุกครับอ่าชิมดูครับ อ่าชิมดู มีหลายชิ้นครับมีหลายชิ้นหยิบเลยครับหยิบเลย ลองชิมดูว่าอ่ามันจะหวานจะหอมไหม
ก็
รสชาติจะแตกต่างจากไผ่บงหวานหรือเปล่านะครับอาลองชิมดู
ชิมชิมสดมาแล้วมาชิมสุก
ครับใช่เอาครบทุกรสชาติครับคุณลุง อ่า
มันหอมอีเลยว่ะหอมคือข้าวโพดนี่เลยว่ะ
หอมบ่
อืมหอมเหมือนข้าวโพดต้มเลย
มันก็สิหอมตัว
อืม อืมอืม
ที่แรกไม่เชื่อนะ
ว่าเชื่อแล้ว
ไม่มีใครเชื่อหรอกครับเพราะหน่อไม้มันก็ก็คือหน่อไม้คือหน่อลวกมันจะขม
หนอหนอลวก หนอลวกแต่มันไม่มี
ใช่มันไม่มันจะขมครับ
บ่เคย
แต
มันมีบ่
เห็น
่ถ้าเป็น
ติอืม
บงหวานมันมี
อืมเราได้ยินแต่บงหวาน
ใช่
เออ
ไม่ได้ยินลวกหวาน
อืม
อืม
เสียบบิลีว่ะ
อืม
เป็นยังไงครับอร่อยกับบงหวานไหมครับ
แซ่บอีเหรอเขาเรียก อืม
คือแกงกับ
อร่อยกว่า
แม่น
อืม
เหมือนข้าวโพดไหมคุณลุง
เหมือนข้าวโพดเลย
แซ่บ
เหมือนแอร์เขากดเทียนอ่อนน่ะนะหอม
กับบงหวานนี้อะไรอร่อยกว่ากันหรือเท่ากันครับ
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่อง
คนละเรื่อง
คนละเรื่องมันเป็นเรื่องไหนคราวนี้
อันนี้แซ่บกว่า
อันนี้มันจะหวานอร่อย
อันนี้จะหวานอร่อยกว่า
อันนี้อันนี้หวานไม่รสชาติอันอันอันนั้นมันเป็นหวานจืด
มัน
อืม
มันหวานกว่าแบบนี้
ครับ ก็อร่อยที่แตกต่างกัน
มันมีกลิ่นมันมีกลิ่นหอม
แต่นี้จะหอมกว่า
มันหอม
หอม
หวาน
หวานกว่า
นั่นก็หวานเฉย
ถ้าถ้าเอาไปเอาไปเผานี่ ยิ่งจะหอมเนาะ
อ่าถ้าเผาสุกนี่มันจะหวานหอมเหมือนข้าวโพด
เผานี่
หวานแล้วมัน
ปิ้ง
กว่าก็มาเจียนเลยนี่
ๆอืม
เจียนแล้วซุปแซ่บอร่อย
แซ่บไหมคุณตา
ครับครับ
หวานหอมบ่
โอเค โอเค เยี่ยม
หอมนะครับก็เพื่อนๆนะครับที่อยากเข้ามาชมเข้ามาชิมเหมือนอ่าครอบครัวอ่าคุณธวัฒน์แล้วก็คุณตานะครับคุณลุงครับก็มาได้ครับได้ที่วัดบ้านเดียว
นั่นล่ะก็เสียมาชิม
ตำบลไทยอำเภอเมือง
นี่บ่
<laughs> จังหวัดหนองบัวครับวันนี้ขอบคุณพี่ธวัฒน์และคุณลุงมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมมาร่วมชิมมาอุดหนุนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มากๆครับ